กลับมาชมกันต่อนะครับใน อี พี สุดท้ายครับของเจ้าของฉายาบักคิงคองครับพัสกรสุวรรณวัฒน์เจ้าของเขาเรียกว่าเยอะแยะมากมายในประเทศไทย อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวของเขาที่น่าสนใจเชิญจาต่ายพิจิตรครับ
ครับก็ อย่างที่หลายๆปีที่ผ่านมานะครับว่า
ครับ เราย้อนอดีตนะ
โอ้โหเรื่องราวเยอะมาก
ตั้งแต่เด็กเลย เพิ่งรู้นะว่าเด็กคนนี้โอ้โหเรื่องราวเขาสุดๆนะ
ปัจ ใช่และปัจจุบันเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยด้วย
ฮะ
ปัจจุบันแล้วก็เพิ่งได้แชมป์ไปของแรงกิ้งที่ผ่านมา
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ก็เหลืออะไรกันสุดท้ายก็แชมป์ประเทศไทย จะถามนิดว่า
เขาก็หวังนะ
นิดนึงว่าอ่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ ถามว่าในเมืองไทยตรงเนี้ย ในความคิดเรานะ
อืม
ใครบ้างที่ มีโอกาสที่ชนะเราได้
อ่า
อ่าบอกมาสัก
สามคน
ถึงถึงสามคนถึงไหมสามสี่คนถึงไหม
อ่า
ในความคิดเรานะมันอาจจะชนะแพ้ไม่ได้อะ
อ่าที่จะต่อกรกับเราสูสีแล้วเรามีโอกาสจะแพ้เขาอ่ะ
ที่ที่แบบว่า เป็นคู่ที่น่ากลัวพอเจอเจอปุ๊บเฮ้ยเรา
อ่า เราอาจจะแพ้
ก็
เรา
ได้แล้ว
ก็มีมีที่ผมแบบว่าชอบชอบชอบเล่นด้วยนะครับ
หนึ่ง อ่า
อืม
แล้วก็จะแบบสร้าง feel ได้ดีก็มีพี่พี่ต๋องศิษย์ฉ่อย
โอ้
เพราะ
อืม
ย
ว่า
คุณนะนั่นตัวพ่อเลยคุณล่อตัวพ่อเลยนะเนี่ย
นั่นตัวพ่อเลยนะ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราได้ได้เรียนรู้ในในลูกที่แบบว่า
เออ อ่าสอง อืม
พี่ต๋องคือจะไปอีก step หนึ่ง
ถูกต้องครับ
ทั้งความ
คิด
ความคิดอ่านแล้วก็ลูกลูกก้าน
ลูกเกม
ลูกที่ไม่เคยเห็นเออเออเออ
แทง ลูกที่ไม่เคยเห็นใช่ก็เหมือนเราก็ก็ได้เรียนรู้ไปแล้วก็เราก็ได้ได้
ใช่ มาใช้เรา
feeling
อืมอืม
อ่า
สร้าง feeling เราไปด้วย
สร้าง feel เราก็ขย้ำคือเล่นกับพี่ต๋องปุ๊บพอเราได้
ครับ
feel ปุ๊บขย้ำพี่ต๋องเสร็จปุ๊บเราก็ต่อยอดไปกับคนอื่นเลยถูกไหมเพราะเราชนะมาแล้ว
นะครับก็เหมือนกับเป็นเป็นเกมที่แบบเล่นกันกี่ครั้งก็สนุกทุกครั้ง
<laughs> สนุก
เออครับอ่ะ
เข้าใจเข้าใจหนึ่งต๋องสองใคร
สองก็ พี่พี่แจ็ค
อ่าแจ็คลาลีนี่ก็
พี่แจ็ค
แจ็
โดน
สระบุรี
คแจ็คกว้างเราอะนะ
ไอ้กว้างโอ้โหโดนประจำโดนประจำ
ใช่ครับ ก็คือก็ ก็เล่นด้วยก็คือต้อง
สนุก
สนุกครับก็คือมัน
มันตามเกม
ตามเกมแล้วก็มัน
อืม
มันมันทันกัน
ไม่ต้องต้องคุมอารมณ์ไม่ดีหรอก
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเล่นตลกโชว์อีก
ด้วยด้วยด้วย
<laughs> เล่นหลบโชว์อีก
มีไหมมีไหมแบบว่าบางทีเขาช้าเขาดึงเขารู้ว่าเขาจะแพ้คุณเนี่ยเขาดึงจนคุณมีหงุดหงิดไหมแบบแม่ง
ก็ก็รู้อยู่แล้วครับว่าต้องต้องมาต้องเป็นแบบนี้
อ่ารู้ว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
อะไรวะ
ก็รู้อยู่แล้ว
เองช้าข้าก็ช้าได้
เออ
ก็รู้อยู่แล้ว
<laughs> ช้าก็ต่างช้ากันเลยอ่ะสามใคร
เออ
ที่สนุก
กฤษณัทไหม
อืม
พอไหมกฤษณัทหรือสัญญาธร
งั้นเล่นง่ายมั้งเล่นง่าย
กฤษณัทก็ก็ก็มวยแม่นนะครับมวยแม่น
อามวยแม่นหรือนุกปรมิน
นุกปรมินทร์ก็ก็ก็ครบเครื่องครับครบเครื่องครบเครื่อง
ครบเครื่อง อืม
อ่ะแล้วตรงใครคือคนที่สาม
มองไว้
ที่สามก็น่าจะเป็น ก็มวยแบบไม่มีตำรามั้งครับ
อืมใคร
แบบ
ยุทธภพ
ยุทธภพก็ก็ก็เหนียวแน่นอยู่แล้วเหนียว
ฟิล เหนียวเหนียวเหนียว
เหนียวดิคนนี้เหนียว
แน่นเหนียวแน่นเหนียวแน่นยุทธภพเหนียวแน่น
มวยไม่มีตำราเหรอฮะเอาลอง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 สาธยายหน่อยที่
ใคร ใครจิ๊กพิษณุโลก
อธิบายที่
หรือยังไง
ก็แบบว่าพวกเป๊กราชบุรีคือแบบ
โอ้
โอ
โห
อะไรเงี้ย้ไฟ
มาไม้ไหน
เออ
นครนายกคือแบบ
ก็ไม่รู้
รถถังอ๋อไอ้
มาไม้ไหนก็
อ่า
ไฟนครนายกเนี่ยนะ
อะไรทำนองประมาณเนี้ย
คุณไฟคุณเป๊กคุณฟังดีๆนะ
เออจำไว้นะจำไว้นะ
มามามาแบบ
มวยมวย
มาเปียงพาง
คุณว่าอะไรมวยไม่มีอะไรนะ
มวยมวยมวยไม่มีมวยไม่มีอะไรนะ
แบบว่า
มวยไม่มีตำรา
ไม่แต่เขาแบบมีความ
เออมวยไม่มีตำรา
อ่า
แม่นยำที่แบบว่าสูง
เออ
สูงกว่าคนอื่น
อ๋อเราก็แพ้ได้นะ
คือ
ครับก็แบบ
มีโอกาสแพ้ได้
แต่แต่ผมแปลความหมายของภาสกรว่า
อืม
มวยบ้า
เออ
คือลูกที่เขาไม่ทำ
เขาทำกัน
เออไม่ทำกัน
สองคนที่ทำ
ใช่
อ่ามันมันมีทั้งทั้งไม่ใช่ดีและไม่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมอ่าอาจจะเป็นแบบเป็นผลดีต่อเขาทั้งสองก็ได้อย่างไฟท์เนี่ยบ่อยครั้งที่เขาปล้นไม่เดียวจบเลยปล้นแบบลูก
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม ยากยาก
ลูกไม่น่าหมดอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้บ่อย
ถูกต้องถูกต้อง ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะตัวภาสกรเองก็ พ่นไฟมาถูกไหมเมื่อปีที่แล้วที่หัวหินก็ทำได้
ใช่ใช่ อ่าอย่างอย่างดูอย่างเป๊กเนี่ยเป๊กเขาก็ได้แชมป์เนาะเคยได้แชมป์ใช่ไหมอ่าเขาได้แชมป์
อืม ใช่เคยได้แชมป์ที่พังงา
ranking นะ
พังงามา
อ่าแล้วเพราะฉะนั้นเห็นเนี่ยเขาเขาเขามีดีแน่เพราะ
อืม
การได้แชมป์ไม่ใช่ว่าฟลุกเนาะแต่เพียงแต่ว่าอ่ารูปแบบการแทงการเข้าเบรกอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
ถูกต้องครับ อ่าไม่เหมือนในตำรา
มันไม่มีถูกมีผิดนะฮะแต่ว่า คุณใช้คำว่าอะไรนะ
มวยไม่มีตำรา มวยไม่มีตำราพูดแถวบ้านเรียกว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่คุณ
มวยวัด
ไม่หมายถึงคนอื่นครับแต่อันนี้คือแบบว่ายก
เป๊กแทงดีนะแทงดี
อ่า
ตัวอย่างให้ฟังว่าสไตล์ประมาณสไตล์ประมาณแบบว่า
อ่าแบบนี้แบบนี้สไตล์แบบนี้เราโดนได้
อ่า
เพราะว่าผมเคยจำได้ว่าปีสองปีที่แล้วคุณไปศรีสะเกษคุณเจอไผ่สากลแพ้ไผ่หนึ่งสี่แล้วเชื่อไหมพ่อบอกว่าเดี๋ยวเที่ยวไปซื้อทุเรียนภูเขาไฟก่อนบอกไม่ต้องกลับวันนี้เลยกลับเลยครับขับรถงอนกลับเลย
อืม อืม <laughs> เป็นไปได้
นะ สนุกเกอร์บางทีมันมันทรมาน
ครับครับ
ครับอ่ะพูดถึงชีวิตตอนนี้โอเคไหมเราอยู่ในช่วงที่แบบ เขาเรียกฐานลงฐานะโอเคไหมแบบสบายๆกับเรื่อง passive income จากรายได้เงินรางวัลเนี่ยมันอยู่ได้ไหมตอนนี้
ก็ในตอนนี้ก็ถือว่าสามารถเลี้ยงดูเป็นอาชีพได้นะครับเพราะว่ารายการก็เยอะขึ้นไหนจะมีรอบ
อืม
รายการแข่งขันรอบนอกอีกก็โหปีนึงนะครับ
อืม
ลงลงครบไม่ไหวอ่ะ
ลงก็ไม่ไหวเอาเฉพาะรายการ
ยัง
ranking เจ็ดรายการเนี่ย
ครับยัง
ใช่ครับ
ปีหนึ่งคุณตั้งเป้าไว้สักกี่รายการที่จะอยากจะได้แชมป์มองไว้
ครับ
ก็ปีปีนึงก็ผมก็ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรไว้ครับก็พยายามทำให้ดีที่สุดในแต่ละแมตช์
อืม
ครับในแต่ละแมตช์แต่ละแต่ละรายการแต่ละ
แต่ละรายการ
นี่ดีกว่า
แต่คุณได้แชมป์ทุกปีนะ
ครับ
อย่างพัสกรเนี่ยเจ็ดรายการเนาะคุณต้น
เออครับอาจารย์
เอาแย่สุดเนี่ย ตกรอบแปดตกรอบแปด
รอบรอง เอารอบแปดแล้วใช่ใช่
อ่านอกนั้นก็รอบรองรอบชิงฮะคุณลองคูณไปดิฮะ
ครับ โอ้โห
อ่า
ครับ
อย่าถามผมว่าเงินรางวัลเท่าไหร่
โอ้โหนะ
เพราะเป็นเวลามาสิบห้าปีแล้วผมไม่เคยเข้ารอบเลย
ไม่เคยเลย นะ อาจารย์ต่ายเคยได้เงินรางวัลสูงสุดในแรงกิ้งนี่ถึงรอบรองมั้งไหมเคยไหม
ถึงสามพันสี่พันแล้ว
เออ นะ
อยากไปต่างจังหวัดมาก
แชมป์ ใช่ไหมฮะแชมป์นี่สองแสน
เหรอฮะโอ้ย
นะรองแชมป์แปดหมื่น
บอกผมเป็นบุญหน่อยดิครับ
นะ
<laughs> ลอง
แล้วก็รอบรองถ้าเข้าได้คนละห้าหมื่นบาท
ว้าว
นะถ้ารอบรองได้เข้าแต่ถ้ารอบแปดได้สามหมื่น
รอบแปดฮะ ครับสิบหกแล้วครับ
สามหมื่น สิบหกก็หมื่นหก
เออสิบหกยังยังไม่ถึงเลยตอนนี้สิบหก
หมื่นหกห้าร้อย นะ แล้วก็ตัดภาษีสามเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะ
อ๋อครับครับก็ไม่เร็วนะ
ผมบอกเลยตอนนี้ภาสกรเนี่ยเป็นแบบอย่างของเด็กหลายคนที่อยากจะเล่นสนุกเกอร์เป็นอาชีพ
ครับ ครับ
มีอะไรบอกน้องนิดนึงสอนน้องหน่อยอยากจะบอกอะไรมั่งถ้าจะมาอยู่ตรงนี้
ก็ ก็อยากจะฝากอ่าน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับที่ ก้าวเข้ามาเล่นสนุกเกอร์หรือว่ากำลังมุ่งมั่นอยู่ในเส้นทางนี้นะครับก็หนึ่งก็คือ
อืม
ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอในการในการเล่นอย่างอย่างผมจะชื่นชื่นชมก็
อืม
สามคนนี้นะครับก็มี
เชิญ
พี่ต๋องอันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวัน
ใช่ระเบียบวินัยดี
แล้วก็ ไม่มีหยุด
ถูกต้องครับ
ครับ อีกคนก็น่าจะเป็นหมูปากน้ำ
อ่าถูกต้อง
อืม
ที่ว่าเขามาจากเขามามีทุกวันนี้ก็เพราะความสม่ำเสมอ
ถูกต้องครับสม่ำเสมอ
ไม่ว่าจะแบบ แพ้ชนะยังไงเขาก็ยังทำอย่างเงี้ยมาตลอดเวลา
ถูกต้อง
อีกคนก็เป็นซันนี่ครับ
อ่าซันนี่
อืม
เพราะคนคนสามคนนี้คือซ้อมเยอะมาก
ซ้อมเยอะมาก
ซ้อมเยอะมากแล้วก็สม่ำเสมอตลอด
ครับ
ใช่
ครับก็น่าเอาเป็นแบบอย่าง
ก็เป็นแบบอย่าง
ถูกต้องครับ
อ่าทีนี้อ่ะนี่กลับมาเอาดีกว่าเอาเป็นเรื่องขออนุญาตคุยเรื่อง เราคุยปัจจุบันมาแล้วอดีตคุยมาแล้วปัจจุบันแล้วเรื่องอนาคตของภาสกร
ครับผม
อืม
ดีกว่าเอ่อ คือตรงเนี้ย อีพีที่ผ่านมามันยังเห็นภาพไม่ชัดว่า ภาสกรอยากทำอะไร
ครับ
ลองลองช่วยบอกดิว่า หลังจากเนี้ย สนุกเกอร์ยังเล่นอยู่
ครับ
อ่า
อยากทำอะไรนอกจากสนุกเกอร์อีกไหม
อ่าบอกเลย
นอกนอกจากสนุกเกอร์ก็คือเป็นเกี่ยวกับอ่าเริ่มแรกก็คือเกี่ยวกับรอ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 บๆสนุกเกอร์นะครับก็เป็นอ่า
อ่าเป็น
ทั่วทั่วไปก่อน
supply chain
อ่า
ก็
อ่า
supply chain
คือ อะไรที่มันอยู่ใน
ในแวดวงที่เราถนัด
ในแวดวงสนุกเกอร์
ในในวงจรของสนุกเกอร์
อ่า ครับผม
เช่นผ้าสักหลาดลูก
การทำ
อ่า
สนุกไม้
คิว
อ่าครับ
การทำพวกคิว
คิวอะไรต่างๆ
ครับ
ครับ
ช็อคอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
อืมอ
ครับผม
c เซสซอรี่ของมัน
อืม
อ่าใช่
อ่า
แล้วแล้วนอกเหนือจากนี้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับการลงทุนในรูปแบบอื่นๆ
อืม
ใช่
อืมคริปโต
เช่นเช่น
ก็ในเช่นที่เราศึกษาหาความ
อืม
ที่เราศึกษาแล้วพอมีความรู้หรือว่าหรือ
ครับ
อืม
ไม่ก็รอโอกาสที่แบบว่า
อืม
จะมี
เปิดกองทุนรวม
ผู้ใหญ่แบบว่าชักแนะนำชักชวนอะไรเงี้
อ่าแนะนำ อ่า
อืม
ยก็อันนั้นก็ไปอีก
แนะนำ
step หนึ่งครับ
อืม
เช่นเดี๋ยวนี้ผมว่ามันมันมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเนาะ
ครับ
ใช่โลกเปิดกว้างมาก
เราเราอยากรู้ความรู้อะไรแล้วก็ search ไปอ่าเนาะเขาก็จะมีวิธีการมีสอนเนาะแต่เพียงแต่ว่า
search YouTube เลย ใช่
เราก็ต้องมีต้นทุนก่อน
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ศึกษาก่อนเนาะแล้วก็ไปต่อยอด
ถูกต้องครับต้นทุนนี่ต้องหนานะอาจารย์เพราะถ้าเราไปลงทุนน้อยๆเนี่ยมันไม่เห็นผลตอบแทนแต่ถ้าต้นทุนก้อนใหญ่มันจะค่อยๆมาแล้วจะเป็น passive income
ครับ
ถูกไหมฮะ
อย่างนี้หาได้ไม่ยากหาผู้ร่วมลงทุน
อืม ถูกต้องครับ
อ่านะฮะตรงนี้นะฮะ
นะฮะแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแล
อืมอืม
เห็นรู้สึกว่าเฮียพัดเอ่อบ้านใหม่นี่เขาจะเอาไปอยู่ในค่ายใช่ไหมเป็นกรบ้านใหม่ใช่ไหมไหนเล่า ความน่ารักของเฮียพัฒน์หน่อยอ่ะเล่าให้แกฟังหน่อย
พัดก็เป็นคนน่ารักนะครับก็คือดูแล take care นักกีฬาทุกคนอย่างอย่างดีเยี่ยมครับก็
อืม
ประมาณนี้ครับ
แม้ว่าแกจะโทรศัพท์แล้วไม่รับแกจะงอนก็ตามใช่ไหม งอนไหม
ไม่งอนครับ
ไม่งอนนะ
ผมโทรกลับตลอด
<laughs> ไม่ได้นะเฮียพัฒน์นี่นะถ้าใครโทรแล้วแล้วไม่โทรกลับนะอีกวันไม่คุยด้วยงอนหาว่ากู
โทรแล้วรับตลอด <laughs>
มึงไม่ให้ความสนใจกู <laughs> ดูดิแกน่ารักแกน่ารัก
อ่าคนสวยต้องงอน
นะ ก็หวังหวังว่าจะมีโอกาสย้ายค่ายไปอยู่บ้านใหม่ไหมไปทำให้แก
ครับ
มีใช่ไหม
ตอนนี้ก็ก็เป็นเรื่องของถ้าเกิดมีโอกาสอะไรที่มาแบบแล้วผมพอทำได้ก็
อืม อืม
ว่ากันครับ
นะ
เนาะก็ฟังแล้ว ผมผมคิดตามเนาะไม่รู้ว่า
ครับ
อ่า
ผมคิดถูกหรือเปล่าภาสกรคอยคอยแย้งด้วยกันกันว่า
ครับ
นั่นหมายถึงว่าภาสกรพยายามตรงเนี้ยพยายามจะเอาสนุกเกอร์เนี่ย เป็นฐานในการทำสิ่งอื่นๆใช่ไหมเช่นบอกว่าจะเป็นทำเกี่ยวเรื่อง
ครับผม
supply chain
ครับ
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับสนุกแม้กระทั่งการเป็นโค้ช
ครับ ครับ
อาจจะทำหัวคิวชอล์ก
ครับ
ขายของ
หรือแม้กระทั่งเปิดตัวสนุกของตัวเอง
ครับ
ใช่ไหมอ่าอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะหรือ อาจจะฉีกลายธุรกิจไปเลยก็ได้แต่ต้องมีผู้ร่วมลงทุน
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ภาสกร ลงทุน เรื่องชื่อเสียง
ใช่ครับ
อ่าคนอื่นก็ลงไปอะไรประมาณเช่นอาจจะผลิตเสื้อ
ถูกต้อง ได้หมด
อ่านะ
ใช่ไหม โดยเฉพาะอาจารย์ตอนโควิดพัสกรทำอะไรไหมฮะขาย
ครับ
อะไรออนไลน์นะ
เคยเห็นข่าวเห็น
ขายหมู
เออ
ข่าวครับ
หมูแดดเดียวครับ
หมูแดดเดียวอ่า
หมูแดดเดียวออนไลน์เป็นยังไงตอนนั้นมีคนสั่งเยอะแยะมากมายไหม
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในวงการที่รู้จักกันก็พี่ๆอะไรเงี้ยก็ช่วยกันอุดหนุนกันเข้ามาครับแต่ว่า
อืม อืม
มันด้วยการวิธีการทำยุ่งยากครับก็เลย
ยุ่งยากถูกต้องคุณแม่คุณพ่อทำให้
อืม เสียดายนะเพราะว่าอะไร
อืม
เอ่อทำหมูแดดเดียวเนี่ยฮะ
อืม
เป็นพรีเซนเตอร์ตัวเองได้เลย
ถูกต้องจริงพัพัสกรเนี่ยขายพวกแนวนี้พวกอาหารการกินได้
<laughs> ขายได้เลยอาหาร อ้าวเขาสมบูรณ์นะสมบูรณ์
ครับ
ใช่ใช่
อ้าวไม่ใช่ว่าคุณสมบูรณ์คุณเจ้าเนื้อแล้วไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืม
อย่างน้อยหนึ่งละคนเห็นว่าเฮ้ยมีอันจะกินละ
อ่าแน่นอน
ถ้าคุณไม่คุณไม่มีจะกินเนี่ยคุณคุณคุณอ้วนไม่ได้ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่อืม
ถามหน่อยแล้ว วันนี้ทุกอย่างลงตัวนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเนี่ย วงการสนุกเกอร์เนี่ยมันทำให้เรามีตรงนี้อยากจะ ตอบแทนอะไรกับเขาบ้างสมมุติถ้ามีโอกาสอยากจะตอบแทนอนาคตอยากจะเป็นโค้ชไหมหรืออะไรบอกนิดนึง
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบว่า ก็อยากให้วงการสนุกเกอร์นะครับมันเฟื่องฟูขึ้นมาแล้วก็บูมมาเพราะว่าตอนเนี้ยในระดับโลกหรืออะไรก็
อืม
การแข่งขันสูงมากก็อยากจะฝากถึง อยากให้มีบ้านเรามีเยาวชนมีเยาวชนแล้วก็แบบว่า
อืมอ่าพูดเลย
พัฒนาขึ้นมาให้แบบ ไปเล่นอาชีพกันได้แบบว่าแข็งแกร่ง
ก็เหมือนสมัยที่ก่อนเป็นเด็ก
ครับ
นะแล้วขึ้นมาตรงนี้เพราะโอกาสจากผู้ใหญ่
ครับ
ถูกไหมฮะ
บอกต่อกล้องเลยครับอ่าเด็กๆสนใจไหมมาหาครูกรได้นะ
อ่า อ่าพูดได้เลยครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับก็
อ่า
อยากจะก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่าแบบ การเล่นสนุกเกอร์เนี่ยมันต้องมีหลากหลายมิติ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ต้องแบบ ที่ส่วนตัวผมให้ความสำคัญสุดคือการเลือก shot selection แล้วก็
อืม
อืม
thinking ครับ
อืม
อืม
เพราะตัวนี้ทำให้คุณได้แบบยืนระยะได้ยาว
อืม อืม
อืม
ครับผม
อืมอืม
ไม่ได้แทงซีซัวไม่ได้แบบเห็นรูปไหน
ใช่
เหมือนกับ
ก็จะสู้จะสู้ไม่ได้
เหมือนกับว่าเรา อาอาต่ายเคยพูดว่าบางทีเราต้องมีการพักม้า
อ่าว่าไง อืม
เพราะบางทีเราชนะเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยด้วย
เออ พักม้าเอออาจารย์แปลหน่อยพักม้ายังไงม้านี่มันวิ่งแล้วมันเหนื่อย
เข้าใจไหม <laughs> ผมไม่เข้าใจ ไม่ใช่ก็คือม้า
ยังไงอยู่ๆ
เมื่อก่อนผมเคยสนามม้าครับม้ามันจะมันจะมีจะมีโค้งๆมีทางตรงใช่ไหมอ่าเพราะว่าโค้งๆเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
สังเกตม้าที่ชนะจะไม่ค่อยนำ
เออ
อ่าเขาจะเกาะกลุ่ม
เขารอเข้าโค้ง
กลุ่มที่สองกลุ่มที่หนึ่งจะมีตัวสองสามตัวกลุ่มที่สองก็คือห้าหกตัวอย่างนั้นนะเพราะซองม้าจะมีสิบสามสิบสี่ซองนะซองอ่าเขาจะเกาะกลุ่มมา
อืม ครับ อืมอืมครับ ครับ
เอามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เรียกพัก
ครับพักม้า
พอทางตรงปุ๊บ
speed เลย
ประมาณสามโอ้โหตียับ
โอ้เช่นเดียวกับสนุกบางทีตอนเราทำตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่หวือหวาอาจจะได้ไม่กี่แต้มแต่พอสักพักหนึ่งให้คู่ต่อสู้ก็ทำไปหน่อยแล้วเดี๋ยวก็อาจจะหลุดแล้วเราก็ล่อตอนท้ายใช่ไหม
ประมาณ อ่า
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
มันมีมันมันมีอะไรอย่าง
ใช่ไหม <laughs> ยังไงแบบกรยังไง
ไม่ใช่เหมือนเหมือนกับเหมือนกับว่าบางทีถ้าวันที่วันที่ดีใครก็เล่นได้อยู่แล้ว
ครับครับ
อืม
แต่ในวันวันที่ไม่ดีอ่ะคุณก็ต้องสามารถเกาะเกาะประคอง
ประคอง
อ๋อประคองตัวเองให้ได้
ประคองไปแล้วก็ ใช้ที่เด็ดที่ขาดในช่วงท้าย
เขาในกลุ่ม
ครับ
อืมครับ
เข้ากลุ่มเรียกบักมาอย่างเช่นเช่น
อืม
ขออนุญาตนะถ้าผมเข้าใจพระกรนะว่า
ครับอาจารย์
เอ่อสมมุติว่าเอ่อ
สี่สิบเจ็ด
สิบห้าเกมถึงแปดอย่างเงี้ย
อ่าอ่าสิบห้าเกม
แล้วเผอิญช่วงนั้น เมื่อก่อนมันไม่ค่อยพักไง
อืม
อ่าอย่างอย่างสี่เฟรมแรกเนี่ยใครก็แทงเหมือนกันเนาะ
อ่าถูก
คุณรู้ไหมว่าพอชั่วโมงที่สองชั่วโมงที่สามมาแล้วเนี่ย
มันล้า
ใช่
ใช่กล้ามเนื้อมันเหนื่อย
มนุษย์มนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรนั่นแหละที่ผมใช้คำว่าพักม้าคือบางครั้งเนี่ยลูกยาวๆ
อ่า ครับ
คุณเบาๆลงบ้างก็ได้
ไม่ต้องไปออกหมดอืมเข้าใจเพราะกล้ามเนื้อเพราะยิ่งใส่ใส่ไปบางทีมันล้า
ใช่ ใช่หรือล่อก็ได้พอเกมที่สิบเนี่ยเอาไปเลยยาวๆ
อ่า พลิกครึ่ง เออ
<laughs> อะไรประมาณนั้นพักม้าเนาะ
อ๋อพักมาเพราะว่ากล้ามเนื้อคนเราเนี่ยมันมีล้าตลอดเวลาครับ
ครับครับเราต้องประเมินตัวเองด้วย
อืม
ประเมินคู่เองก่อนประเมินตัวเองก่อน
อืม ครับ
แล้วประเมินคู่ต่อสู้
อืม
อ่ะทีนี้มองข้ามช็อต ปีนี้เราไม่มองละ
อืม
มองปีหน้า
อืม
ปีนี้ถือว่าถามว่า happy กับปีนี้ไหมปีนี้ได้กี่แชมป์ครับ
ปีนี้ได้ได้สองครับ
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
<laughs> ส่วนใหญ่อยู่ที่จีน
เออ
<laughs> ไม่ค่อยได้ลงแข่ง
ใช่ใช่
นี่ขนาดไม่ต้องแค่แข่งนะสอง
เออ
อ่ะปีหน้ามีมีแผนยังไง ไปอยู่จีนก่อนหรืออยู่ไทยเป็นหลักอ่ามีแผนไหมฮะลอง
อ่า บอกหน่อย
ก็ก็ดูว่าช่วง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 นั้นเรา เราซ้อมอะไรครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าแต่ละเกมนี่คือมันไม่ไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่าไปเล่นเล่นอย่างนู้นมันเล่นอันนี้ก็ก็
อืม
เพี้ยนไหมมันเพี้ยนไหม
มีมีมีบ้างครับมีบ้างมีเพี้ยนใช่เพราะว่า
เพี้ยนใช่ไหม
อืม
speed speed คิว
อืม
น้ำหนักอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
อ
อื
ครับเพราะฉะนั้นมันื
ม
ม
โตเล็กมันต้องแทงแบบ นุ่มนวล
อืม
อืม
ออกคิวอะไรเงี้ย
ก็ถึงบอกถึงถามว่าว่าว่าแผนชัดๆเรายังไงเราจะเน้นอะไรอ่าอ่า
เออจะเน้นอะไรหรือเน้นสองอย่าง
เน้น
เน้นอะไรก็โดยส่วนตัวที่ที่ชอบก็คงเป็นสนุกเกอร์ครับ
ใช่สนุกเกอร์สักสักเจ็ดแปดสิบ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ชานีเอบอลสักยี่สิบ
ก็คือเป็นช่วงที่ว่าไม่ไม่มีรายการสนุกเกอร์ที่สำคัญก็อาจจะไปนู่น
บางรายการใหญ่ๆอืมอืมเนาะก็เสียดายเนาะว่าได้คุยกันมากับภัตกรเนาะก็เนาะ
อืม นะ สนุกครบถ้วนเลย
มันก็อาจจะไม่ครบเสียทีเดียวเพราะเรื่องราวเขาเยอะแต่ว่าเวลาเรามีเท่านี้เนาะ
นะ ใช่ โอ้รายละเอียดเขาเยอะ รายละเอียดเขาเยอะโดยเฉพาะเรื่องแฟนเขาเรื่อง
อ่า
ผู้หญิงในใจเขาไม่เคยบอก
สืบกันเอง
อ่ะสืบเอานะครับและใครเป็นแฟนคลับของเรา
สืบกันเอง
The Story หนึ่งสี่เจ็ด อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยเวลาหมดหมดเวลาจริงๆครับ
เดี๋ยวนิดนึงสุดท้าย
หกตอน ยังไงอาจารย์
เราต้องอวยพรครับตามมารยาทนะขอให้ภัสกรเนี่ยประสบความสำเร็จนะ
อวยพรเขาหน่อยอ่ะ ใช่ ครับ
คิดสิ่งใดสมอย่างนั้นเป็นเท่าแก่เร็วๆเป็นเท่าแก่เร็วๆเนาะเข้าใจไหมเท่าแก่เท่าแก่เท่าแก่
ใช่ ครับผม อ่าเช่นเดียวกันครับขอให้น้องกรนครปฐมนะครับได้มีโอกาสคว้าแชมป์นะฮะเข้ารอบลึกๆทุกรายการแล้วก็คว้าแชมป์เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนต่อไป
อืมครับ ครับผม
นะเวลาหมดหมดเวลาครับต้นศักดิ์ปักไปซี่พร้อมด้วย
ต่ายพิจิตรครับผม
อ่าแล้วก็ภัสกรครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย